อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้น เออหล่อจังเว้ยเต้นก็เก่งเว้ยโอ้ถอยหน้าถอยหลัง โอ้ เออเออโอ้ยหล่อจังเลยทำเป็นเก่งด้วย แล้วทำอีกลูกทำอีก โอ้ เนี่ยเสียเหรอ อะไร กดลงไปเลยกดลงไปเลย เคลียร์ลงข้างลุมเออ เออเออเออ
ใช้ตัวนี้แล้วเหมือนทำ ไอ พี แอล ที่คลินิกเลยทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมินจะท้าให้ดูหนึ่งกลุ่มนะคะ
เออ
ตัวนี้บอก
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น นี่
ลมสิตายแต่ผลสุดท้าย ไปเบิด เมิน ขอโทษเด้อแม่มือ
อ่ะลุกขึ้นเต้นละลูก อ่ะลุกขึ้นเร็ว ทำอะไร
ไอ้ที่น้องแล้วไปมีผู้ใหม่
ไหว อะไรออกมา
สิมาฮักมองน้องยังตอนนี้
พี่เนี่ย
ตอนที่น้อง เท่าที่ฟ้า มันให้อยู่น้ำใจ
อ่าโยลูกหลานโย ถอยหน้าถอยหลัง รอแย่ของแม่มุนนะลูกเด้อ เอาร้องเพลงลูกร้องเพลง เอาจวดลูกจวด เอาโจ๊ดถึงๆเร็ว เอาเร็วๆ เอาเร็ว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  อย่าโยถึงๆเร็วโยถึงๆ อ่ะโจ๊ดถึงๆเร็ว ถึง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  เอาเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม เอาท่าที่จบเลย มันจับของท่าผ่านยัง เอ้า เอ้า มาเต้นไปโอ้ อืม เอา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 เจ็บไปแล้วเอาเอา
ใครที่มีอาการนะครับปวดข้อปวดเข่านะครับ ตรงนี้นะฮะเจ็บปวดข้อปวดเข่าเดินเหินไม่สะดวกนะครับ ลุกนั่งขึ้นบันไดลำบากนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับโปรติว่า Black Seed นะครับเป็นน้ำมันงาดำสกัดเข้มข้นบริสุทธิ์นะครับ
เออเออเซ่ลูกกูเซ่
แบบนี้เลยนะครับ
อืม
สกัดเย็นนะครับ
อันนี้คือไซส์น้องตั้งแต่ ชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกเมื่อตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกเมื่อตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล
มาพี่มา
นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกเมื่อตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์
ลงมามันจะตกลงไม่ตก
ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกเมื่อ ตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
ให้เรื่องดังกล่าวไม่ใช่ความจริงเป็นเพียงแค่การเดามั่วๆของชาวเน็ต
อืม
เพราะ
พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นสามมอเตอร์นะครับ ผมหนึ่งมอเตอร์พวงมาลัยนะครับ สองมอเตอร์ล้อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผม นี
แล้วหาซิ่ง่ไปให้นะลูกค้า ตัวนี้ราคาสองสองแปดศูนย์จ้ะลูกค้าสองสองแปดศูนย์เท่านั้น
นี่ ราคาสองสองแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้อยู่ในตะกร้าที่
ตัวนี้ตะกร้าที่ยี่สิบหกค่ะ ราคาสองสองแปดศูนย์เท่านั้นจ้า
นี่ อยู่ในตะกร้าที่ยี่สิบหกนะครับ ผมราคาสองสองแปดศูนย์นะครับ ผมไปเลือกสีในตะกร้าได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับทรงสปอร์ตมากนะครับ ผมไม่ต้องไปโหลดเพิ่มนะครับ
ที่แตกที่ลูกที่แตกของแม่ที่ลูก
ถ้าโหลดเพิ่มขับไม่ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ
อ่า
ผม
อืม
สวยมากครับผมไปเลือกสีในตะกร้าได้เลยนะครับ ราคาสองสองแปดศูนย์นะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
โอ้ยมุน
ต่อไปนะลูกค้า
โทรศัพท์แม่น่ะมุนแท้ๆ
ตะกร้าที่ห้าสิบค่ะ เป็นน้องหัดซิ่งนะลูกค้า เป็นน้องหัดซิ่งนะวิบากใช่ไหมคุณพ่อ
น้องดี
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ๆไปหารถขี่รถเจ้าไป
นี่มาแล้วนะครับ น้องหับซิ่งเรานะครับผมคันนี้นะครับ
ไปขี่รถเจ้าเด้อพุ่นไปขี่รถเจ้าไป
เดี๋ยวนะคะปักหมุดตัวนี้ราคาเจ็ดเก้าเก้าเท่านั้นค่ะเจ็ดเก้าเก้านะลูกค้า
พุ่นขี่รถเจ้าพุ่น
นี่หนึ่งมอเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับหนึ่งมอเตอร์นะครับ รับน้ำหนักได้ยี่สิบห้ากิโลนะครับ ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเขียนคำว่าหัดซิ่ง
ให้เปิดเพลงเนี่ยเปิดเพลงนี่ ให้เปิดเพลงให้แม่ฟังได้ไวๆ มาเปิดเพลงให้แม่ฟังก่อน นั่นแล้วโอ้ เปิดเพลงเพราะๆ ฮะ มาเปิดเพลงให้แม่ฟังเนี่ย เปิดเพลงให้แม่ฟังก่อน เปิดเพลงก่อนลูกเปิดเพลงก่อน เปิดเพลง มาเปิดเพลงให้แม่ฟังก่อนเร็ว เปิดเพลงก่อนเร็ว เปิดเพลงเพราะๆนะไม่ต้องวิ่งหน้าวิ่งหลังเลย ยังอีก มาเปิดเพลง มาเปิดเพลงให้แม่ฟังก่อนเร็ว มาเปิดเพลงให้แม่ฟังก่อนเร็วๆมาเปิดเพลง มาเร็ว โอ้ยอยู่ใส่ เปิดเพลง มาเปิดเพลงให้แม่ฟังก่อนดิล่ะ
หอมดอกผักกะแยงยำฟ้าแดงคำลงมา เอฟเอฟเอียดกันนะลองยำฟ้าห้อง้นวลนวลเขียนโมเขียดข้างคำเหมือนหมอลำพากันมวน
โอ
เมฆดำมาลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาติดกับเอถูกต้นแลเกี่ยวตระการ
ที่ล่มได้หรอถ้าตกได้นะ
ไหวไว้เสร็จจากงานเล็มยาก่อนตามคณา แจงพ่อบุญโคตื่นเช้าตรูรีบออกมา วิ่งรถทันคนหน้า มาเปล่า
โอ้หายจะไม่ไหวอ๋อ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อืม โอ้โอ้ โอ้ นี่อย่างคือว่าไป อ๋อมันฟรีนะมันคา มันคาอะไรวะ เออเออเออ เออ โอ้ โอ้ ว้าย อืม โอ้ไปตำกันอย่างเนาะบ้าน โอ้ เออ โอ้ตำมั่วได้วะเนี่ยเออ เออไป โอ้ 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 โอ้โอ้
สารวันเดินนา เดินนาเดินนาสารวันเดินนาน้อยสารวัน
อืม ตา เอาแน่
เจ้าบังดูที่ได้ลูกสาวไผ่สั่งโบงามคักแน่ ลูกเมียไผ่สั่งโบงามคักแน่
ไหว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  เอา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  เอาเอา โอ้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 มันเดือกแล้ววันนี้ ไม่นอนเหรอลูกไม่นอนเหรอ เอาเอา เอา เอา ไป เดี๋ยว แม่เลี้ยวให้เลี้ยวให้เลี้ยวให้แม่เลี้ยวให้ เออเอาไป เออ โอ้ โหเบิ่งหนทางที่ล่ะ โอ้จำมั่วเด้เนาะ โอ้ย เนี่ยเอาออกจากถนนก่อนลูก ไป เอา ยังมีทางผืนมันฮะ <laughs> มันดึกแล้วครับ ยังไม่นอนเหรอครับ อืมมาเลย อืม <laughs> ไหว โอ้ย กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับมาแม่หน่อย เมื่อก่อน ว้าว ว้าวอ้าวมานอนบ่มื้อนี้ เอ้า ว้ายมานอนบ่ มานอนบ่ ฮะ
Thoughtful Friend by Cynthia Porter. In winter, we will be your leaf, say the birds to the tree.
ว้า
When all your boughs are blown bare, we will perch there and sing of spring. Thoughtful
โอ้ยโอ้โอ้โอ้มาหายตัว
by Cynthia Porter. In winter, we will be your leaf, say the birds to the tree.
โอ้โอ้โอ้
When all your boughs are blown bare, we will perch there and sing of spring.
โอ้ โอ้ เอาตุ๊กตาไปนำบ้านเอ้า มันฆ่าตุ๊กตาตัวลูกมันฆ่าตุ๊กตา ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง อ่าว่าง่วงนอนบ่ มันดึกแล้วนะลูกนะดึกแล้วนะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เพจให้เบิ่ง โอ้ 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 บ่เหยียบลงมันสิไปลูก น่ะเหยียบเออเหยียบเออ โอ้ เนี่ย เห็นไหมเออ ดันขึ้นอีก
Thoughtful Friend by Cynthia Porter. In winter, we will be your leaf, say the birds to the tree.
เอา เอา
When all your boughs are blown bare, we will perch there and sing of spring.
เอา
Thoughtful Friend by Cynthia Porter.
เหยียบให้แห้งเหยียบมองนี่
In winter, we will be your leaf, say the birds to the tree.
เอ อจะสิได้ว่าร่มเสีย เด้อเออ
When all your boughs are blown bare, we will perch there and sing of spring.
เอาเหยียบฮอด เทปลิตมัน เนี่ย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 อารมณ์เสียบ่ มามามา ว้าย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 มันเดินอะไรลูก มานอนบ่ฮะ เออแค่นี้ละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นี่โอ้ยกำลังขี่ไห้อยู่อย่างนี้ โอ้เดนี่เดนี่เหยียบเออเดนี่นี่ เออดีดี เออ เอาตำไปโหลดมัน สวัสดีค่ะ อืม เอ้าเอ้าเอ้าอืม เอ้ามานอนติ ท่านอน เบิดฤทธิ์แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเอ้ย